สำหรับผู้ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องวันสิ้นโลก โดยอ้างอิงปฏิทินโบราณของชนเผ่ามายา ในทวีปอเมริกากลาง ซึ่งทำนายว่าโลกของเราอาจถึงคราวดับสูญในวันที่ 22 ธันวาคม คริสตศักราช 2012 หรือในปลายปีนี้ อาจต้องเปลี่ยนความเชื่อดังกล่าวอีกครั้ง หลังจากที่ล่าสุดนักโบราณคดีชาวอเมริกัน ได้ค้นพบหลักฐานใหม่ เป็นภาพเขียนฝาผนังเก่าแก่ของชาวมายา ที่ชี้ว่าปฏิทินทางจันทรคติของชาวมายา ไม่ได้สิ้นสุดลงในปี 2012 แต่อย่างใด ภาพฝาผนังดังกล่าวซึ่งขุดพบในซากปรักหักพังที่ปกคลุมด้วยต้นไม้นานาชนิด คาดว่าเขียนขึ้นตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 800 หรือกว่า 1,200 ปีก่อน โดยผู้เชี่ยวชาญระบุว่า ภาพส่วนหนึ่งเผยให้เห็นข้อเท็จจริงที่ว่า วัฏจักรด้านกาลเวลาของชาวมายาไม่มีที่สิ้นสุด
Timescales of lunar, solar, and planetary cycles could accurately predict a solar eclipse thousands of years into the future.
โดยเดือนธันวาคมปลายปีนี้ถือเป็นการ เริ่มต้นวัฏจักรใหม่ ของปฏิทินแบบชาวมายา หรือที่เรียกกันว่า แบ็คทัน
North and South Pole,
ข้อมูลดัง กล่าวสอดคล้องกับความเชื่อของนักโบราณคดีหลายคนที่ออกมาปฏิเสธตำนานวันสิ้นโลก
causing worldwide disaster.
ในช่วงตลอดไม่กี่ปีที่ผ่านมา
Earthquakes would rock every continent.
โดยผู้ เชี่ยวชาญเหล่านี้ระบุว่าการที่ปฏิทินของ
Massive tsunamis would inundate coastal cities.
ชาวมายา สิ้นสุดลงในเดือนธันวาคม 2012 ไม่ได้หมายความว่า
It would be 2012. The Earth will be in exact alignment with the sun and the center of the Milky Way.
โลกจะต้อง ดับสูญไปหลังจากช่วง เวลาดังกล่าวแต่ อย่างใด
Shows scenes of the Popol Vuh,
สำหรับซากปรัก หักพังที่ค้นพบ ใหม่นี้
a Mayan mythology.
ตั้งอยู่ในอดีต อาณาจักรของชน
This is the first known relief depictions of the main characters in the myth,
เผ่ามายา ซึ่งปัจจุบันอยู่ในเมือง ซุน ตันประเทศ กัวเตมาลา
the two hero twins.
โดยนับเป็นครั้งแรกที่มีการค้น
On one panel, the twins are depicted surrounded by cosmic monsters,
พบศิลปะของชาวมายาบนฝาผนังของบ้าน ขณะเดียวกัน ก็เชื่อว่า
and above them is a bird deity with outstretched wings.
จิตรกรน่าจะเป็นนักบวชผู้เชี่ยวชาญด้านตัวอักษร
On the other, there is a Mayan corn god.
และการทำปฏิทิน โดย ปฏิทินเหล่านี้น่าจะทำขึ้นเพื่อมา
The Mayan calendar seems to say that the world will end in 2012.
ช่วยกษัตริย์ของชาวมายา ผูกโยงพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เข้ากับปรากฏการณ์ต่างๆบนท้องฟ้าได้
It's a startlingly precise prediction from a culture that took its calendar very seriously.
อย่างแม่นยำ